สวัสดีนะคะนักเรียน เรามาเจอกันต่อนะคะในภาคเรียนที่สองนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่อง บัญญัติไตรยางศ์นะคะ บัญญัติไตรยางศ์ เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่การเรียนบัญญัติไตรยางศ์เรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าความรู้เดิมทั้งหมดที่เราจะต้องใช้ ในการ นำมาเพื่อ พิจารณาวิเคราะห์หาคำตอบนะคะเกี่ยวกับการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยต้องใช้เรื่องอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยนะคะที่เราต้องใช้ก็คือเรื่องของ การ คูณนะคะ การคูณเศษส่วน เราต้องนำมาใช้ในเรื่องของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์เป็นยังไง อ่ะ อย่างเช่น อ่ะโจทย์แบบนี้นะคะ เราซื้อสมุดมาเก้าเล่ม เล่มละยี่สิบห้าบาทเราจะต้องจ่ายเงิน กี่บาทอ่าแบบนี้นะคะเป็นลักษณะของโจทย์บัญญัติไตรยางศ์หรือว่า ปลาดุก แปดกิโลกรัมราคาสี่ร้อยยี่สิบบาท ถ้าซื้อปลาดุกสิบกิโลกรัมต้องจ่ายเงินเท่าใด อ่าหรืออีกแบบหนึ่ง สมุนไพรสี่ร้อยเก้าสิบกรัมนำมาแบ่งใส่ถุงถุงละเท่าๆกันได้เจ็ดสิบถุง สมุนไพรสองร้อยสิบกรัมเพนนำมาแบ่งใส่ถุงในปริมาณเท่าใด ในปริมาณเท่าเดิมได้กี่ถุงอ่านี่คือลักษณะโจทย์นะคะอ่ะแต่เราก่อนที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์บัญญัติไตรยางศ์เรามาทบทวนกันก่อนอ่ะการคูณเศษส่วนนะคะอย่างแรกที่คุณครูจะทบทวนให้ก็คือลักษณะการเขียนโจทย์ของเศษส่วนการคูณเศษส่วนอ่ะอย่างเช่นสมมติว่าอยู่ในรูปของ ยี่สิบนะคะ คูณกับ สี่ส่วน ห้า เหมือนที่คุณครูได้เรียนย้ำไปก่อนหน้านะคะ เศษส่วนมันก็อยู่ในรูปของลักษณะการหารนั่นเอง ดังนั้น ยี่สิบ คูณ สี่ส่วนห้า อ่ะ มันก็ได้เท่ากับ ยี่สิบ คูณ สี่ส่วน ห้า มีลักษณะเท่ากันนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ ยี่สิบ คูณกับ สี่ หารด้วย ห้า ทั้งสามแบบนะคะ มีลักษณะที่เหมือนกันเลยนะคะ อ่า หรือ ถ้าตัวส่วนอยู่ข้างหน้า เรามาดูกันนะคะ สี่สิบห้า ส่วน สาม คูณ ห้า ก็จะได้เท่ากับ มีลักษณะ คำตอบที่อาจจะมีคำตอบที่เท่ากันนั่นเองนะคะ เพราะเป็นโจทย์ที่อยู่ในลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่าเขียนกันคนละรูปแบบนั่นเองนะคะอ่าก็เป็น สี่สิบห้า คูณ ห้า หาร สาม อ่าหรือถ้าเขียนในรูปของการหารก็เป็น สี่สิบห้า หาร สาม คูณ ห้า นะคะอ่าลองดูลักษณะคำตอบให้ดีนะคะ คำตอบที่ได้เนี่ยจะเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาทบทวนการหาคำตอบนะคะ การหาผลคูณของเศษส่วนกับจำนวนเต็มนะคะ มีอยู่ด้วยกันสองวิธีนะคะ วิธีแรกนักเรียนก็นำหกคูณกับสองร้อยแล้วก็ค่อยมาหารกับยี่สิบห้านะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือนำหกหารกับยี่สิบ ห้านะคะ แล้วก็ไปคูณกับสองร้อยนะคะทำได้ทั้งสองวิธีเลยอ่าและเราจะใช้วิธีไหนนะคะ นักเรียนก็ลองดูลักษณะโจทย์นะคะ ถ้าเรานำหกหารด้วยยี่สิบห้าก่อนนะคะคำตอบที่ได้ต้องเป็นทศนิยมอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวหารนะคะ อ่าดังนั้นเราก็ ต้อง คูณก่อนใช่ไหมคะอ่ะแต่เราก็สังเกตได้ใช่ไหมคะว่าการหารไอ้การคูณเศษส่วนกับจำนวนเต็มเนี่ยเราสามารถตัดทอนกันได้โดยสังเกตตัวเศษกับตัวส่วนเราดูว่าหกกับยี่สิบห้ามีแม่อะไรตัดได้ไหมหรือสองร้อยกับยี่สิบห้ามีอะไรกันได้ตัดกันได้ไหมนะคะเพราะว่าโจทย์ลักษณะนี้มันก็อยู่ในรูปเดียวกัน กับหกคูณ สองร้อยหารยี่สิบห้านั่นคือตัวส่วนเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมคะ อ่าดังนั้นเราก็สามารถนำยี่สิบห้ามาตัดกับหกหรือว่ายี่สิบห้าตัดกับสองร้อยได้เลยนะคะแต่ตัดได้แค่คู่ใดคู่หนึ่งนะคะไม่ใช่ว่ายี่สิบห้าตัดสองร้อยแล้วเอายี่สิบห้าไปตัดหกอีกไม่ได้นะคะอ่าเรามาดูวิธีทำกันเลย อ่ะตั้งโจทย์ก่อนนะคะ อ่ะก็เราใช้การตัดยี่สิบห้ากับ อะไรคะตัดกับสองร้อยใช่ไหมคะเพราะว่าหกกับยี่สิบห้าเป็นเลขคู่กับเลขคี่แน่นอนใช้ไม่ได้และเราใช้แม่ ห้านั่นเองนะคะห้า ห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ห้าอะไรได้สองร้อย ห้าคูณสี่สิบนะคะได้สองร้อยดังนั้นก็จะตัดทอนเหลือหกส่วนห้าคูณกับสี่สิบนั่นเองนะคะ อ่านักเรียนสังเกตนะคะว่ายี่สิบห้ากับสองร้อยเราอาจจะไม่ได้ใช้แม่ห้าก็ได้อาจจะใช้แม่ยี่สิบห้าก็ได้ใช่ไหมคะยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเท่าไหร่ได้ สองร้อยคะ ยี่สิบห้า อ่ายี่สิบห้า สี่ได้หนึ่งร้อยแสดงว่าก็ต้องเป็นยี่สิบห้าแปดนะคะก็อาจจะกลายเป็นอ่ะอีกหนึ่งวิธีก็คือหก ส่วนยี่สิบห้าคูณกับ สองร้อยเราก็ใช้แม่ยี่สิบห้าได้เลยยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า แปดก็เป็นสี่ร้อยนะคะอ่าเลขมันก็จะลดน้อยลงเพียงแต่ว่าแม่ยี่สิบห้าอาจจะเป็นแม่ที่เรายังไม่คุ้นหรือว่าเรายังไม่ได้ท่องจำเป็นปกตินะคะดังนั้นเราก็สามารถใช้แม่ห้าก็ได้นะคะคำตอบที่ได้เท่ากันเลย อ่ะทีนี้พอเราตัดทอนกันแล้วใช่ไหมคะเราก็มาตัดทอนซ้ำอีกครั้งหนึ่งเลยใช้แม่ห้าเห็นไหมคะว่าได้เหมือนที่คุณครูเขียนให้ไปเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ อ่ะหกส่วนหนึ่งคูณแปดส่วนหนึ่ง เขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะคะเหมือนที่ครูบอกไปแต่เขาจะไม่ นิยมเขียนกันนะคะหกส่วนหนึ่งหรือว่าหกค่าเท่ากันเลยนะคะดังนั้นเราไม่เขียนก็เป็นหกคูณแปด หกแปดก็เป็นสี่สิบแปดนะคะดังนั้นข้อนี้ตอบว่า สี่สิบแปดนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่สองกันนะคะห้าคูณสิบสองคูณสี่สิบแปดอ่ะเราก็ตั้งโจทย์ก่อนเลยและทีนี้เราดูว่าใช้แม่อะไรตัดทอนได้บ้างใช่ไหมคะเอาสิบสองตัดกับห้าหรือเอาสิบสองตัดกับสี่สิบแปดอันนี้เราใช้สิบสองกับสี่สิบแปดได้ใช่ไหมคะ ก็ใช้แม่อะไรเอ่ย อ่าเราสามารถใช้ แม่ สองก่อนก็ได้นะคะห้า สองหกสิบสองสองสิบสองยี่สิบสี่นะคะหรือแล้วก็เราก็มาตัดทอนซ้ำโดยการใช้แม่หกหนึ่งหกหก สี่ยี่สิบสี่ก็เหลือเป็นห้าคูณ สี่นั่นเองนะคะคำตอบที่ได้ก็คือยี่สิบ หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ ห้าคูณสิบสอง คูณยี่สิบสี่นักเรียนก็ใช้แม่สิบสองได้เลยสิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง อ่าไม่ใช่ ไม่ใช่ยี่สิบสี่นะคะสี่สิบแปดอ่ะคุณครูขอแก้นิดนึง สี่สิบแปด สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสอง สาม หก สิบสอง สี่ สี่สิบ แปดใช่ไหมคะก็เป็นห้าคูณ สี่ ก็ได้ยี่สิบเหมือนกันนะคะแต่ที่คุณครูใช้เลขตัวน้อยตัดก่อนเนี่ยเพื่อว่าให้นักเรียนเนี่ยที่ยังไม่คล่องหรือว่ายังไม่ชำนาญในสูตรคูณเนี่ยให้สามารถหาคำตอบได้ด้วยตัวเองนะคะโดยการใช้ แม่สูตรคูณตัวเลขน้อยๆในการหารก่อนก็ได้นะคะใช้แม่สองแม่สามแม่สี่ก่อนนะคะไม่ต้องข้ามไปใช้แม่สิบห้าบ้างยี่สิบบ้างแบบนี้นะคะเพราะคำตอบที่ได้สุดท้ายก็เหมือนกันเพียงแต่ต้องคิดหลายขั้นแต่ถ้านักเรียน มั่นใจในการท่องสูตรคูณของตัวเองแล้วนักเรียนก็สามารถ ใช้แม่ที่เป็นแม่ใหญ่ๆได้เลยนะคะ ไปนะคะเรามาดูตัวอย่างข้อที่สามกันห้าสิบเอ็ดคูณสิบสองส่วนเก้านะคะอ่ะสลับกันจำนวนเต็มมาอยู่ข้างหน้านะคะมาคูณกับเศษส่วน ตั้งโจทย์ก่อนอ่ะอย่างแรกเหมือนเดิมเลยดูวิธีการตัดก่อนนะคะเราจะตัดอะไรห้าสิบเอ็ดกับเก้าหรือตัดสิบสองกับเก้านะคะเราจะตัดตัวไหน อ่าอันนี้เลือกตัดตัวเศษกับห้าสิบเอ็ดหรือสิบสองนี้คะอ่าเราตัดกับห้าสิบเอ็ดใช่ไหมคะ ตัดกับสิบสองก็ได้นะคะเพราะว่า อ่ะ เราสามารถใช้แม่สามหารได้ทั้งเก้ากับห้าสิบเอ็ดหรือว่าเก้ากับสิบสองนะคะอ่ะแต่ว่าห้าสิบเอ็ดเป็นตัวเลขที่เยอะกว่าครูก็เลือกตัดกับห้าสิบเอ็ดนะคะสาม สาม เก้า สามสิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ดนะคะอ่ะได้แล้วอ่ะทีนี้ เราก็สามารถตัดซ้ำได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นสามกับสิบ สองนะคะก็เป็นสาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสองก็เหลือเป็นสิบเจ็ดคูณสี่ สิบเจ็ดคูณสี่ก็เป็นหกสิบแปดนะคะดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือหกสิบแปดนะคะนักเรียนเลือกตัดทอนได้เลยอาจจะตัด คู่นี้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาคูณหรือจะตัด คู่นี้ก็ได้นะคะและถ้ายังตัดทอนได้อีกเราก็ยังตัดทอนได้อีกเรื่อยๆนะคะเพื่อลดขั้นตอนในการหาคำตอบนะคะไม่ต้องคูณตัวเลขที่มันเยอะๆนะคะเป็นการ ทำให้คำตอบที่ได้ที่เราต้องการเนี่ยหามาได้เร็วขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะตัวอย่างที่สี่เรามาฝึกวิเคราะห์โจทย์กันนะคะว่าโจทย์ลักษณะนี้อยู่ในลักษณะการคูณหรือหารเพราะว่าการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไม่ใช่ส่วนใหญ่นะคะทั้งหมดจะเป็นอยู่ในลักษณะของโจทย์ปัญหาดังนั้นเราต้องมีความแม่นยำในการวิเคราะห์โจทย์นะคะว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ย คำ วิธีการหาคำตอบเนี่ยจะอยู่ในลักษณะใดนะคะ จะเอาตัวเลขตัวใดมาคูณกันมาหารกันนะคะเรามาดูอ่ะเรามาวิเคราะห์พร้อมกันเลยนะคะข้อแรกณรงค์ซื้อปากกาชนิดเดียวกันแปดด้ามอ่าเราได้อย่างแรกอย่างแรกเลยนะคะชนิดเดียวกันแปดด้ามจ่ายเงินเก้าสิบหกบาทเขาถามว่าราคาด้ามละเท่าใดนะคะ อ่ะ เราได้มาทั้งหมดอ่ะแปดด้ามสองสามสี่ห้าหก อ่ะเจ็ด แปดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต่เราจ่ายเงินไปทั้งหมดเก้าสิบหกบาท ทีนี้เขาถามว่า แล้วแค่หนึ่งด้ามเนี่ย ราคาเท่าใด จ่ายโดยรวมแปดด้ามเก้าสิบหกแต่ถ้าแค่หนึ่งด้ามจ่ายเท่าไหร่แสดงว่าเราก็ต้อง แบ่งออกจากกันใช่ไหมคะแบ่งเงินออกจากกันว่าไอ้เก้าสิบหกเนี่ยถ้า นี่เก้าสิบหกนี่คือราคาแปดด้ามถ้าราคาหนึ่งด้ามเนี่ยเท่าไหร่เราก็ต้องนำเก้าสิบหกมาหารกับจำนวนด้ามที่เราได้นั่นก็คือ แปดใช่ไหมคะคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่คะ แปดสิบสอง เก้าสิบ หกนะคะเก้าสิบหกหารด้วยแปด ก็คือสิบสองนั่นเองนะคะก็คือเพราะว่าแปดคูณสิบสองเนี่ยได้เก้าสิบหกดังนั้นแสดงว่าราคาต่อด้ามเนี่ย คือสิบสอง บาทนะคะอ่านี่คือเป็นการฝึกวิเคราะห์โจทย์นะคะ ต่อไป เรามาดูตัวอย่างที่ห้ากันต่อนะคะ อารีปั่นจักรยานสามชั่วโมงได้ระยะทางสี่สิบห้ากิโลเมตร สามชั่วโมงนะคะได้สี่สิบห้ากิโลเมตร อารีใช้เวลาปั่นจักรยานเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตร อ่ะ สามชั่วโมงได้สี่สิบห้ากิโลเมตร ถ้าหนึ่งชั่วโมงล่ะได้กี่กิโลเมตร ก็เหมือนโจทย์เมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ เราก็นำสี่สิบห้าก็คือระยะทางที่เราได้มาหารกับจำนวนชั่วโมงนะคะ เราได้ไปสามชั่วโมง ดังนั้นก็จะได้คำตอบว่า เท่าไหร่คะ อ่ะ สี่สิบห้าหารด้วยสาม สาม หนึ่ง สาม สี่ลบสามก็เหลือหนึ่งอ่ะ ทดไว้ก็เป็นสาม ห้า สิบห้า ดังนั้นแสดงว่า สี่สิบห้ากิโลเมตรนะคะ อ่ะ นักเรียน บอกว่าสามมาก่อนจะเป็นสามหาร สี่สิบห้าได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ผิดนะคะ เราไม่ต้องดูว่าเลขตัวไหนมาก่อนมาหลังให้เราให้เราฝึกวิเคราะห์จากลักษณะโจทย์นะคะ เราจะเอาจำนวนชั่วโมงมาหารกับระยะทางที่เรา ได้มาไม่ได้นะคะ เราก็ต้องเอาระยะทางเป็นตัวตั้งหารด้วยจำนวนชั่วโมง เราก็จะได้ว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราวิ่งได้ระยะทางกี่กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่หก ก๊อฟซื้อน้ำหวานหกขวด ขวดละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลิตร ก๊อฟซื้อน้ำหวานกี่ลิตรนะคะ หกขวด ขวดละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลิตร รวมกันแล้วเนี่ยก๊อฟซื้อน้ำหวานกี่ลิตร อ่ะ อันนี้ง่ายเลยใช่ไหมคะ ได้มาหกขวด ขวดละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า รวมกันแล้วได้เท่าไหร่ แสดงว่าก็ต้องเป็นการ คูณนะคะ อ่ะ คำตอบที่ได้ได้เท่าไหร่นะคะ นักเรียนตอบเองได้เลยนะคะ จำได้ไหมคะ การคูณทศนิยมคูณยังไง ให้เราคูณตามปกติเลยนะคะ ให้คิดหกคูณกับเจ็ดสิบห้า ได้คำตอบแล้ว และเราดูข้อนี้ทศนิยมมีกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่ง แล้วก็นับจุดทศนิยมจากข้างหลังได้เลยนะคะ อย่างเช่นคำตอบที่ได้ สิบ อ่ะ สมมติว่า หนึ่ง สอง สาม อ่า และคำตอบของเรา มีทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราก็นับหนึ่ง สอง อ่า นี่คือลักษณะคำตอบที่ได้ แต่อันนี้ไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงนะคะ อ่า อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ว่าถ้าคำตอบที่ได้เราจะคิดโจทย์ทศนิยมยังไงนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่เจ็ดนะคะ ปลายแบ่งถั่วเขียว สามสิบห้า กิโลกรัม ใส่ถุงถุงละ ห้า กิโลกรัม ปลายจะต้องใช้ถุงทั้งหมดกี่ใบ ถั่วเขียวจาก สามสิบห้า กิโลกรัม ใส่ถุงละห้าอ่ะ มีอยู่ สามสิบห้า ใส่ถุงละห้าอ่ะเราลองมาดู ถ้าลองวาดเป็นแผนภาพมาได้ใส่ถุงละห้า อ่า ได้สิบกิโล สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า อ่า รวมกันแล้วตรงนี้ได้ สามสิบห้า กิโลพอดีใช่ไหมคะ แสดงว่าต้องใช้ถุงกี่ถุงอ่ะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดถุงนั่นเองนะคะ ดังนั้นแสดงว่าโจทย์ข้อนี้คำตอบที่มันได้มาเราต้องทำยังไงคะ คูณหรือว่าหาร หารนะคะ ก็เป็น สามสิบห้า หารด้วย ห้า คำตอบที่ได้ก็คือ เจ็ด ถุงนั่นเองนะคะ เราต้องวิเคราะห์โจทย์ในนี้เพราะว่านักที่คุณครูวาดภาพให้นักเรียนดูเนี่ยนักเรียนจะได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ว่าเวลาเราหาคำตอบนะคะ เราไม่ต้องวาดรูปออกมานะคะ เราแค่หาคำตอบมาเท่านั้นเองนะคะอ่ะทีนี้พอเหลืออีกสามข้อนะคะ นักเรียนลองฝึกวิเคราะห์โจทย์ด้วยตัวเองดูนะคะ ว่าโจทย์จะอยู่ในลักษณะใดนะคะ และเราเจอกันใหม่นะคะในคาบต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ